สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ลดราคากันแล้วนะครับ กับ NISSAN X-Trail 2.0V ขับ 4 ปี 2016 สภาพนางฟ้า รถมือเดียวป้ายแดงถูกที่สุดในตลาด วิ่งมาเพียงแค่ 100,000 กว่ากิโลเท่านั้น ตัวสีพิเศษด้วยนะครับคันนี้ ใครสนใจนะครับตอนเป็นป้ายแดงคันนี้ ราคาประมาณเกือบ1.6 ล้านนะครับเพื่อนๆ วันนี้เหลือเพียง 399,000 บาทครับ ถูกที่สุดในเว็บ ถูกที่สุดในตลาด ปรับราคาลงมาเพื่อให้สมาชิกสามารถซื้อคันนี้ได้ง่าย ๆเลย รถภายในสวยมากๆครับ เครื่องเกียร์ดีมากๆเลยนะครับ เป็นระบบขับ 4 นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คันนี้ Push Start Option กล้องมองหลัง ครบครันทุกระบบ โอ้โหครับ 399,000 บาท ไม่มี VAT ไม่มีค่าโอน ราคานี้บัตรประชาชนใบเดียว รีบด่วนๆเลยนะครับ รถสวยมากๆเลยนะ จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มนะครับ ใครที่สนใจ SUV ที่ต้องบอกว่าปัญหาจุกจิก น้อยๆ เป็นรถที่ทุกคนตามหาต้องคันนี้เลยนะครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆ ใครสนใจต้องรีบไป อย่ารอช้า ต่างจังหวัดกลัวไม่ทัน หรือว่าใครกลัวไม่ทันคันนี้ โอนจอง 3,000 บาทผ่านร้านเท่านั้น คุณได้คิวแรกกับการซื้อคันนี้แล้วก็ขับกลับบ้านเลยนะครับ รถสวยใสจริง ๆ นะครับเพื่อนๆ ด่วนนะครับ X-Trail นะครับ 2.0V ขับ 4 ปี 2016 ใครสนใจ 0885845375 นะครับ